สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่149นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ รายการละ200นะครับ2รายการ300นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จแสยิดแขนหักศอกนะครับเก่าที่สวยนะครับ ยันคมๆเลยนะครับ สมเด็จแสยิดแขนหักศอกนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ มีมวลสารนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ เนื้อดินเผานะครับ ปกโพเก่านะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ นี่ครับ สมเด็จเก่าลงรักนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ สมเด็จเก่าลงรักปิดทองนะครับ หมายเลขสามนะครับ น่าจะเป็นรอยร้าวนะครับนะครับร้าวนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นพระรอดหลวงพ่อแพรนะครับ พระรอดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ครับ พระรอดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระยอดธงเก่านะครับ พระยอดธงนะครับนี่ครับเนื้อระเบิดเลยนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ พระยอดธงเก่านะครับ เนื้อระเบิดแล้วนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อผงนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ สังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับเนื้อผงเก่านะครับ พระสังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อใบลานนะครับ หมายเลขเจ็ดก็เหมือนกันนะครับ เป็นสังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับ ได้มาสององค์นะครับ สังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับ นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ปี18นะครับ เขาเรียกเหรียญอินโดจีนนะครับปี18นะครับ ปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ อันนี้ออกวัดสนามแยนะครับนี่ครับ ปี18นะครับ หมายเลขเก้าเป็นปิดตาเก่านะครับ ปิดตาเก่าขึ้นไข่นะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข10นะครับเป็น พระพางเปิดโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเลี่ยมเก่านะครับเป็นพระปางเปิดโลกนะครับ เนื้อดินเก่านะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีหนึ่งกว่านะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีหนึ่งกว่านะครับ หมายเลข13นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับ น่าจะเป็นศาลเจ้าแม่งูจงอางนะครับเนี่ย เหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นรูปงูจงอางนะครับ จะเป็นเหรียญศาลเจ้าแม่งูจงอางที่กรุงเทพนะครับเนี่ยครับ รูปงูจงอางนะครับ หมายเลข14ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งครับวัดห้วยโลงนะครับเป็นเหรียญเก่านะเป็นเหรียญเก่านะครับหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับ น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ2540นะครับ หมายเลข15นะครับเป็นนางพญาเข่าบ่วงนะครับ นางพญาเข่าบ่วงนะครับ มีลาดินนะครับเก่าๆนะครับตรงนี้นะครับ หมายเลข16นะครับเป็น โสธรสองหน้านะครับเป็นโสธรสองหน้านะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวง พ่อจาดปลุกเสกนะครับเหรียญพระพุทธนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นหลวงพ่อยิดนะครับ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกปี36นะครับเหรียญหลวงพ่อยิดนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระสังกัจจายเก่านะครับ นี่ครับพระสังกัจจายเก่านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนี่ย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ทวดเนื้อว่านนะครับฝังตะกรุดนะครับเนี่ยมีตะกรุด3ดอกนะครับหมายเลข20นะครับ หมายเลข21นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ21นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ หมายเลข22นะครับเป็น หลวงปู่ดูนะครับ พระผงหลวงปู่ดูนะครับหมายเลข22นะครับ23นะครับเป็นพระสังกัจจายเนื้อดินนะครับ เป็นพระสังกัจจายเนื้อดินนะครับ24นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสง่านะครับวัดหนองม่วงนะครับ เนื้อนวะนะครับ นี่ครับวัดหนองม่วงปี39นะครับเนื้อนวะนะครับ25นะครับเป็นพระพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเนื้อเนื้อผงนะครับเนี่ย หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเนื้ออยุธยาปี31นะครับนี่ครับ มีตาหมึกนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ ใน26นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาเก่านะครับ ปิดตาเก่าหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ วัดหนองกาน้ำนะครับ27นะครับเป็นพระชัยนะ พระชัยหลวงพ่อเกษมรุ่นสวัสดีนะครับต่อโคตรหนูนะครับนี่ครับ มาแบ่งปันนะครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ มาแบ่งปัน200 บาทนะครับ28นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อ เชนนะครับหลวงพ่อเชนวัดสิงห์นะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชนวัดสิงห์เนื้อฝาบาทนะครับ29นะครับเป็นชูชกนะครับ ชูชก มันจะเป็นไม้แกะนะครับชูชกนะครับ พุทธิมนะครับ ชูชก มันจะเป็นไม้หรือเขาแกะนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ30นะครับเป็นพระโกนะครับ พิมพ์พระนอนในชินตะกั่วนะครับแล้วก็ ลงรักปิดทองเก่านะครับ31นะครับเป็นหลวงปู่สอนวัดเสริงสางนะครับ โคราชนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อสอนวัดเสริงสางโคราชนะครับ32นะครับเป็นคุณแผนกุมารทองนะครับ หลวงพ่อเจ๊กวัดเขาแดงนะครับพัทลุงนะครับเนี่ย หลวงพ่อเจ๊กวัดเขาแดงนะครับพัทลุงนะครับ เป็นทองผสมนะครับ33นะครับเป็น นางพญาเก่านะครับ มีแร่นะครับ33นะครับนางพญาเก่านะครับ34นะครับเป็นเจ้าคุณนอนะครับเป็นเหรียญนักกล้ามนะครับเจ้าคุณนอนะครับ นักกล้ามเจ้าคุณนอนะครับ สภาพยังสวยนะครับ35นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชนะครับ นี่นะครับ ชินราชอินโดจีนนะครับต่อโค้ดนะครับ 36นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ นะครับสภาพใช้นะครับเนี่ย สภาพใช้นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ37นะครับเป็น ล็อกเก็ต จตุคามนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็นผงแล้วก็มีตะกรุดนะครับล็อกเก็ตท้าวจตุคามรามเทพนะครับ สภาพ สวยๆเลยนะครับหมายเลข38นะครับ เป็น พระผงท้าวจตุคามนะครับ นะครับ พระผงท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ยุคต้นๆเลยนะครับวันนี้นะครับ39นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ39นะครับ40นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับแต่มีขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่มารับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ